คลิปนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมา อัปเดตราคานะครับ แล้วก็ลองเครื่องนะครับ All New Scoopy นะฮะตัวใหม่ล่าสุดนะฮะนี่ฮะลองระบบไฟแล้วก็ลองระบบเครื่องนะครับ แล้วก็อัปเดตราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับว่า Scoopy ตัว ล้อแม็กนะฮะสีขาวเทาตัวนี้ราคารวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทางช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็มีปล่อย1คันนะครับสำหรับ All New Scoopy นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะตัวสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ วันนี้ก็เลยมาลงคลิปนะฮะแล้วก็ทดลองเครื่องนะครับว่า ตัว Scoopy นะฮะระบบไฟแล้วก็ระบบเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะฮะ เนี่ยก็จะเป็นสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยมาลองเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ ปล่อยลูกค้านะครับเนี่ยสีของเขาสวยมากนะครับ สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังนะครับ ตัวนี้ก็รองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ U-Box ตรงนี้นะครับ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันนะครับ 58.8 กิโลต่อลิตรนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตัวนี้ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 52,400 แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะ ตัวนี้ก็จ่ายรับรถพร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะตามนี้เลยนะครับ 53,400 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาลองเครื่องนะครับ แล้วก็ ทดลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย กุญแจนะครับ ก็เปิดสวิตช์นี่ฮะ การทำงานของระบบใหม่นะครับ ก็จะมีระบบไฟนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโหมดประหยัดนะครับ แล้วก็ไฟสูงนะครับ ไฟเลี้ยว นะนี่ฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เวลาเปิดนะครับ ก็จะมีไฟหัวฉีดนะครับ เนี่ยติดแล้วก็ดับนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟ idling stop นะฮะเวลาทำงานนะฮะตัวนี้ก็จะขึ้นนะครับ เวลากดสตาร์ทนะฮะก็กำเบรกฝั่งนี้นะครับ หรือว่าฝั่งนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็กดสตาร์ทเข้าไปนะฮะ นี่ฮะอันนี้เครื่องติดแล้วนะครับ แล้วก็ เครื่องเงียบมากนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ EFB นะครับ เครื่องสตาร์ทนี่เงียบกริบเลยนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ตัวนี้จะเป็นโลโก้นะครับ แล้วก็สีของเขา ตัวนี้จะเป็นสี ขาวนะครับ แต่ว่าขาวออกครีมครีมนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ตัดด้วยสีเทาตรงนี้นะฮะ อันนี้ข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่สวยมากเลยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นระบบไฟหน้าแบบ Full LED นะครับ ไฟเลี้ยวแบบธรรมดานะ โทนสีก็จะออกแบบ ขาวครีมครีมนะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 3 สีนะครับ ก็จะมีสีขาวสีดำแล้วก็สีแดงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็ก สตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบล้อแม็กขอบ 12 นิ้วหน้าหลังเลยนะครับ ยางก็เป็นยางแบบเรเดียนนะนี่ฮะจะไม่มียางในนะครับผมยางเขาก็ใหญ่มากนะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปีนะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะ เครื่องยนต์นี้เงียบมากนะครับ อันนี้คือเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับผมนะ แล้วก็เครื่องเงียบมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบธรรมดาไฟท้ายก็แบบธรรมดานะฮะ แต่ว่าสีนี้นะฮะเป็นสีที่ ใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับสี ขาวเทาตัวนี้นะครับแต่ขาวเขาก็จะออกแบบครีมๆนะครับนี่ฮะสีเขาสวยนะ แล้วก็ สติกเกอร์ก็ไม่เยอะนะครับก็มีแค่ ตรงนี้นะครับรุ่นแพทริกกายแล้วก็มีโลโก้นูนตรงนี้นะครับ ส่วนราคาก็แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ dealer นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะ ส่วนที่นี่ก็ราคาตัวรถนะฮะอยู่ที่ 52,400 บาทนะครับก็คือราคาตัวรถนี่ 52,400 นะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะตัวนี้พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 53,400 บาทพร้อม ทุกอย่างเลยนะครับก็คือพร้อมโอนทะเบียนพรบนะฮะจ่ายราคานี้ก็รอรับ ป้ายทะเบียนและก็คู่มือสีเขียวนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอปล่อยลูกค้านะครับก็เลยมาลองระบบไฟแล้วก็ลองระบบเครื่องให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น ไฟ นะฮะในหน้าปัดนะ ตัวนี้ก็จะอยู่ในโหมดประหยัดพลังงานนะครับถ้าเป็นไฟแบบนี้ก็จะประหยัดพลังงานนะครับแต่ถ้าเวลาเราขับไปนะครับไฟสีเขียวนี้ดับลงนะก็คือ มันจะเป็นโหมดที่ กินน้ำมันนิดหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกจน้ำมันนะฮะกิโลนะแล้วก็นาฬิกาก็อยู่ในนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับ เนี่ยก็จะมีที่ชาร์จสำหรับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ที่ใส่ของตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่สวยนะครับสีนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนใช้งานนะครับผมนะฮะว่าชอบสไตล์แบบไหนนะครับถ้าชอบแบบ automatic ก็ตัวนี้ก็น่าใช้นะครับสีก็สวยนะครับราคาก็ จ่ายรับรถอยู่ที่ 53,400 บาทพร้อมจดทะเบียนนะครับผมนะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปีนะเอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ